ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ เรา ขอลดเสียงแป๊บนึง ก็วันนี้เราอยู่กันในเกม FreeFire กันอีกแล้วนะครับผมก็ หลังจากที่เราแบบเล่นแต่เกม Roblox มาตั้งนานนะครับผมก็ นานๆทีจะได้มาอัดเกม FreeFire นะครับผมเกม FreeFire ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็ ดูจาก rank ก็ Silver นะครับผมไม่ได้ไต่ rank ไม่ได้เข้าเกมโคตรนานนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับผม มา ไม่เอาจัดอันดับแน่นอนนะครับบอกเลยขี้เกียจไต่ rank ด้วยนะครับผม
Yes.
โอเคไปเริ่มเกมกันเลย ถ้า 4v4 มันจะสั้นไปนะครับผมเอา ทั่วไปนี่แหละมันจะได้ยาวๆนะครับผมอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเนี่ย คิดว่า จะเปิด Q&A กันดีไหมนะครับเพราะว่าช่องเราก็เลย10 sub มา3 sub แล้วนะครับผมคิดว่าจะฉลอง10 sub สักหน่อยนะครับผม คิดยังไงนะครับผมคอมเมนต์ด้วยว่าอยากให้ทำหรือไม่อยากให้ทำนะครับผมปุ่มก็ยังไม่ได้ปรับเลยนะครับผมเอาเป็นว่าขี้เกียจปรับแหละเดี๋ยวไปปรับแล้วกัน เครื่องอาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับผมช่างมัน แต่เรื่องอัดหัวไม่เคยพลาด อัดตัวเต็มๆฮะ มา เริ่มเกมแล้ว เกาะสวรรค์ ดูดิคือไม่ได้เข้าเกมนานจนแบบมันต้องขึ้นวิธีการเล่นน่ะโอ้โห เป็นอะไรที่โคตรแย่เลยฮะ โอ้ถาดพิซซ่าคิดดูดิ ไปเก็บของกัน อะไรอ่ะทำไมมันมีสีแดงๆด้วยอ่ะผมไม่รู้นะเนี่ย ไม่ได้เล่นเกมนานซะลืมหมดเลยเอาของที่บ้านนี่ก็ได้ แม่งอัปเดตไม่บอกกูเลย FreeFire ไอกระสุนโอเคเรายังไม่มีปืนฮะขอไปเก็บปืนแป๊บนึง โอเค โอ้ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว เชด ปืน มีเหรียญด้วยเฮ้ยนี่เหรียญที่ต้องการนี่ ปืนถนัดผมเลยชื่ออะไรอ่ะMP 40เหรอหรือว่า MP 40เรียกยังไงก็ได้มั้งโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่อแล้ว เลือกยิงหัวพี่ไม่พลาดแน่นอนยิงหัวพี่ไม่เคยพลาด เออเป็นไงเปิดมาก็เจอช็อตเด็ด <laughs> ได้กระทะด้วยท่านผู้ชมเอ๋ย ไม่ถนัดเลย ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงรถนะครับผมก็ นะผมอยู่ชิดหน้าต่างแหละห้องผมมันอยู่ชิดหน้าต่างนะฮะ มีศัตรูให้ดูหรือเปล่า อ่ะข้างหน้ามีอัพเปล่าข้างหน้ามีไหม ที่ผมต้องการกล่องยาโอเค โอ้ผมไม่เจอศัตรูเลยอะนี่คือข้อเสียนะฮะของโหมดทั่วไปคือแมปโคตรกว้างแล้ว ศัตรูนี่คือแบบ แทบไม่เห็นนะครับผม คือตอนนี้คือของคือเราแบบจะเต็มแล้วผมว่าสิ่งที่เราต้องการตอนนี้คือแบบ ผมต้องการกระเป๋าเพิ่มนะท่านผู้ชมชิกหลิวมาสักหน่อยนะ แล้วก็ไปปล้นด้วยเผื่อจะมีของอะไรอุ้ย ขออนุญาต โอ้ยเต็มเลยเหรอ my god ผมโดนแล้วผมโดนจิกหลิวท่านผู้ชม โอ้ my god ไหลให้เลยแม่งโคตรนี่ โอ้ my god ผมโดนจิกหลิวอีกแล้วท่านผู้ชม เล่นทีไรโดนจิกหลิวทุกทีฆ่าได้แค่ตัวเดียว damage 390ไปเดี๋ยวผมจะลองแก้ตัวอีกรอบหนึ่งถ้ารอบนี้ได้ จบ ถ้ารอบนี้ไม่ได้คือ ก็จบเหมือนกันแต่คือจบคลิปเข้าใจไหม คือจบคลิป ไปรอนท่านผู้ชม ขอตัดไปตอนที่เรา ไปที่แมปเลยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็หลังจากที่รอมาเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรเลยก็เข้ามาที่แมปเรียบร้อยนะครับผมไม่ใช่เกาะสวรรค์แล้วนะครับเป็นทะเลทรายนะครับผมผู้ชมไป ยาวๆวันนี้ไปยาวๆไปยาวๆ ไปยาวๆไป บ้านใครก็ไม่รู้ปล้นแม่งเลย ไป เฮ้ยได้บนมาได้บนได้บนได้บนได้ ไม่ มิด โอ้โหเจอแล้วเหยื่อคนแรกของวันนี้ไปไหนจ้า อยู่ไหนเนี่ยโอ้วิ่งไปนู่นแล้ว ผมว่าโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเนี่ย เจอแล้วเนี่ย ใช่ไหมเอ่ยตรงนี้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 หยุดหยุด ย่อแป๊บหนึ่งนี่ไง พี่ไม่พลาดอยู่แล้ว เฮ้ยมีคนยิงผมมีคนยิงผม มาจากฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งตรงนู้นเลยผมเห็น นี่ไงนี่เจอตัวการ์ดเจอตัวการ์ด เฮ้ยโดนหัวโดนหัว อัด จัดไปสองขอชิกหลิวคนนี้เลยละกัน เฮ้ยปืนนี้ชิบหายละชิบหายละแม่งเล็งกูเล็งแม่งเล็งกูชิบหายละ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ผมตายง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เพิ่งจะฆ่าได้สองตัว ไอ้บ้า <sighs> ทำไมผม นี่คือผมกากใช่ไหมเนี่ย นี่คือหมายความว่าผมกากใช่ไหม <laughs> ไม่ก็โอเคครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ เอาจริงๆอยากจะแก้ตัวสักตานะ แต่แบบ บอกไปแล้วว่า แก้ตัวตานี้ตาเดียวก็ช่างมันฮะ ไม่รู้ว่าบอกตอนไหนแหละแต่ ก็นะครับผม ก็พูดไปแล้วว่าถ้า ตายตานี้ก็คือจบคลิป ก็ใจตามนั้นก็ได้เว้ย ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคก็ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ และถ้าหากอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีก เล่นแมปอะไรอีก หรืออยากจะให้ผมกลับมาเล่น Free Fire อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผม คลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับผมยังอัดไม่ถึง 20 นาทีเลยกูหยุดอัดคลิปแล้วเนี่ย บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ